สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ชอบสะสมพระใหม่ทุกๆท่านครับ วันนี้รวยคูณทอง พาชมเหรียญเจริญพรล่างเต็มองค์หลวงพ่อทองสุทธสีโล กับรายการที่สร้างน้อยหลักร้อยเหรียญ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์จำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำจำนวนการจัดสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แต่ลงยาแดงจัดสร้างแค่ หนึ่งร้อย เหรียญ เนื้อนวโลหะจำนวนการจัดสร้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ แต่ละเนื้อจะต่อโค้ดแตกต่างกันออกไป เนื้อนวโลหะต่อโค้ดพุทธฝั่งขวามือผมหรือซ้ายขององค์หลวงพ่อทอง โค้ดลันเบอร์จะอยู่ ขวาด้านขวาขององค์พ่อทอง แต่อยู่ด้านซ้ายของมือผมนะครับ นี่ครับต่อโค้ดชัดเจน โค้ดลันเบอร์จะอยู่ฝั่งซ้าย มือของผมนะครับ สำหรับเนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดงจำนวนการจัดสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ จะต่อโค้ดลันมือลันเบอร์ฝั่งซ้ายขององค์หลวงพ่อฝั่งขวามือของ ผมนะครับ โค้ดลันเบอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือผม ทองแดง รมดำต่อโค้ด อะครับ แสงสะท้อนนิดหน่อยครับ แต่เป็นโค้ดอะโค้ดลันเบอร์จะอยู่ฝั่งขวามือผมแบบนี้ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ต่อโค้ดอุฝั่งขวามือผม เกาะโค้ดลันเบอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นี่ครับต่อโค้ดอุ โค้ดลันเบอร์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะครับ นี่เป็นงานหน้ากาก ถือว่าสวยงามนะครับ งานหน้ากาก หน้ากากทองทิพย์ หูห่วงเจาะหูห่วงแล้วใส่ห่วง ครับดูด้านหลังกันครับ เนี่ยกลมสวยงาม ยันอักขระนี่คมชัดนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ด้านล่างเป็นเมตตามหานิยม และก็ปีพศสองพันที่พระออก ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จำนวนการจัดสร้างรวมกันทั้งหมดของเหรียญรุ่นนี้นะครับรวมเนื้อทองคำเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองแดงและก็เนื้อมหาชนวนแจกในพิธีจำนวนการจัดสร้าง สองหมื่น หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญเท่านั้นเองใครยังไม่มีเก็บก็หาเก็บได้นะครับราคายังไม่แรงสำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นผ้าใหม่สายวัดบ้านไร่ ลำดับการจัดสร้าง ที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้าหลวงพ่อทองสุทธสีโล ครับศึกษาก่อนสะสมไปกับรวยคูณทองสวัสดีครับ